สวัสดีครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญหล่อโบราณนะเป็นรูปพระราหูนะครับสองหน้านะองค์นี้ ก็เป็นของหลวงปู่อิ่มปัญญาวุฒโธนะครับ ท่านอยู่ที่วัดทุ่งนาใหม่นะอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช ปีการสร้างพระราหูรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นปี 2564นะเนื้อที่นำมาให้ดูก็จะเป็นในเนื้อส่วนของทองแดงนะมีจำนวนการสร้าง 599 องค์ นะขนาดนะครับเป็น วัดจริงเนี่ยคือ 2.8 เซนติเมตรนะครับ ก็รายละเอียดในการหล่อ พระราหูนะครับของวัดทุ่งนาใหม่ของหลวงปู่อิ่มเนี่ย คือมี 2 แบบนะครับ ก็มีคือราหูหน้าเดียวด้านหลังเป็นยันดวง นะแต่องค์นี้นะครับก็เป็นราหูสองหน้าก็ ลักษณะคือพระมีสองหน้า เป็นราหูสองหน้าอย่างนี้ นะครับ อย่างนี้ ในส่วนของกรรมวิธีในการสร้างเนี่ยของหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ ก็ยังคงเอกลักษณ์ในการหล่อแบบโบราณก็คือมีการต่อชนวนนะครับ แสดงว่าพระมีสองหน้าเนี่ยคือจะต้องมีการประกบแบบ งั้นเราจะต้องพิจารณาในส่วนของการ หาร่องรอยของการประกบแบบ ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ มีร่องรอยของการต่อแบบ นะครับ แล้วก็มีการ ต่อชนวนนะครับ ร่องรอยของการต่อชนวน นี่ร่องรอยของชนวนนะครับ อยู่บริเวณตรงด้านข้างนะครับตรงนี้ คือการต่อชนวนนะในการเทหล่อ ฉะนั้นนะเมื่อได้หุ่นเทียนแล้วเนี่ย ถ้าเป็นหล่อ แบบโบราณนะแสดงว่าช่างก็จะ นำไปเข้า ในแม่แบบของดินไทย นะในหลักการพิจารณาเราก็ต้องพิจารณาในร่องรอยในส่วน ต่างๆ ตรงซอกก็คือดินขี้เบ้า นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ร่องรอยของเม็ดเดือดไฟนะต่างๆเนี่ย จะมากจะน้อยแต่ก็ต้องมีนะครับ ต่อไปเรามาดูกันเลยนะเมื่อสำลอกออกมาแล้วเนี่ยคือหุ่นเทียนแล้วก็เท โลหะไปแทนที่ก็จะได้เป็นแบบพระราหู ในเอกลักษณ์ของพระราหูของหลวงปู่อิ่มนะวัดทุ่งนาใหม่เนี่ย ก็คือจะคล้ายคลึงกับ เหรียญหล่อนะครับหลวงพระอาจารย์ศรีเงินนะแห่งวัดดอนศาลา นะของหลวงพ่อศรีเงินสร้างปี3กว่า ลักษณะคล้ายกัน นะครับด้านบนเนี่ยก็คือมียันนะครับ บาลี นะตามด้วยยันนะอุนะครับเป็นรูปพระราหูนะ อม จันทร์และก็พระอาทิตย์ นะครับด้านล่างมียัน มีการเดินโค้ดนะครับไว้4จุด ในเหรียญหล่อรุ่นนี้นะครับก็คือ ลักษณะของด้านซ้ายด้านข้างก็จะเป็นยันลักษณะเลข9ด้านขวา แต่ตรงนี้นะครับเป็นยันนโม แล้วก็เดินกำกับเลข ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็เหมือนกับด้านหน้านะครับพิมพ์2หน้า แทนความหมายด้านหนึ่งก็คือพระจันทร์และด้านหนึ่งก็คือพระอาทิตย์นะครับเป็นเหรียญหล่อที่สร้างแบบ ได้มีความหมายในตัวนะครับก็คือเป็นการเสริมชะตา นะครับเสริมชะตาให้กับผู้นะที่นำไปใช้นะครับเดี๋ยวเรามาลองส่องดูกันเลยนะครับในเหรียญหล่อนะรุ่นแรกนะของหลวงปู่อิ่มในส่วนของ พระราหูเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่หน้าตานะครับ ของพระราหูของหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ นะครับเราส่องเข้าไปเนี่ยในซอกนะลึกๆเราก็จะปรากฏใน พวก ขี้เบ้าดินหล่อ ขี้เบ้าดินหล่อเป็น สิ่งสำคัญนะครับในการพิจารณาเพราะพระหล่อโบราณ นี่นะครับ ลักษณะของการ เม็ดเดือดไฟเราก็ดูนะครับในส่วนของเม็ดเดือดไฟเล็กๆนี่นะครับในร่องเล็กๆเนี่ย พวกนี้ก็จะปรากฏร่องรอยของเม็ดเดือดไฟนะครับ ให้เราเห็นนะครับจะจำเป็นจะต้องมีนี่ร่องรอยพวกนี้ เกิดจากการหล่อโบราณนะครับพระหล่อโบราณผิวจะไม่เรียบตึงนะครับ จะปรากฏร่องรอยต่างๆพวกนี้ให้เราพิจารณาเห็น นะครับในร่องหลุมต่างๆ ในส่วนของโค้ดนะครับในส่วนบริเวณริมด้านนี้ก็จะเป็นยันนโมนะครับ ก็แทนสัญลักษณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ด้านท้ายนะตรงนี้นะครับตอกเลขนะครับเลขนี้คือ338นะครับองค์นี้ เดี๋ยวเราลอง ดูนะครับในหลักการพิจารณาในการตอกโค้ดเราก็ต้องดูให้เป็นลักษณะของตัวตอก นี่นะครับ ตอกเป็นยันนโมไว้นะครับแล้วก็เดินกำกับเป็นตัวเลข ตอกลึกลงไปนะครับ ในตัวตอกเราก็ต้องพิจารณาให้เป็นตัวตอกนะครับ นี่ ตรงนี้ตอกด้านข้างตอกเลข9นะครับ ผิวผ้าหล่อจะเป็นลักษณะนี้คือเป็นลักษณะผิวไม่เรียบนะ จะย่อนจะมีการ มีร่องหลุม ต่างๆนะปรากฏให้เห็นนะครับ คราบขี้เบ้านะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะเป็นหลักพิจารณา มีการปั้นติดนะพระราหู นะครับก็เป็นมิติที่ค่อนข้างที่จะ ลึกนะครับ เดี๋ยวดู นี่คือ ลักษณะการปั้นหุ่นเทียน นะเป็นมิติ นะนำเหมือนนำมาติดนะแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยคือนำมาติดเป็น ลักษณะพระราหู นะในหุ่นเทียนนะครับ ด้านหลัง เช่นกันนะปั้นเป็นสองหน้า ก็เป็นพระที่คิดว่าคงยังไม่มีการทำ เลียนแบบนะครับเพราะพระก็ยังมี ปี64นะครับแล้วก็ค่านิยมก็ยังไม่ได้สูง ยังไม่ได้สูงมากแต่พระคือท่านสร้างมีจำนวนน้อย นะครับก็เลยไม่ค่อยจะเห็นกันพิมพ์สองหน้า มีจำนวน599ชิ้นนะครับ นี่ นะธรรมชาตินะเป็นสิ่งสำคัญนะพระหล่อโบราณนะครับคือความไม่เรียบตึงนะร่องรอยการต่อชนวนต่างๆโลหะเนี่ยที่นำมาผสมเป็นโลหะเก่านะครับ เป็นโลหะเก่า เมื่อเราส่องเข้าไปเนี่ยก็จะ ดูแบบ เหมือนมีอายุนะครับแต่ที่จริงพระสร้างปี64นี่เรามีร่องรอยของการต่อชนวนเราก็ต้องดู ในร่องรอยของการต่อชนวนนะครับ การเก็บแต่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นสิ่ง พิจารณา ที่สำคัญนะครับ ผิวธรรมชาติต่างๆ ก็เดี๋ยวเราลองมาสรุปกันดูนะครับในส่วนของพระราหูนะครับของ หลวงปู่อิ่มนะแห่งวัดทุ่งนาใหม่ นะอำเภอพิปูนจังหวัดนครเนี่ย คือท่านเป็นศิษย์ในสายของพ่อท่านคล้ายนะครับวาจาศิษย์ ก็อายุท่านก็ร้อยกว่าปีนะครับ ก็เป็นเกจิที่ ในส่วนของชาวบ้านในจังหวัดนครเนี่ยให้การนับถือเป็นจำนวนมากนะครับ ในส่วนราหูนี่สร้างปี 64 นะครับ ก็เนื้อในส่วนของเนื้อทองแดงนะฉนวน และโลหะผสมเนี่ยมีจำนวนการสร้างอย่างละ 599 องค์ นะขนาด 2.8 นะครับ หลักการพิจารณานะก็คือ 1 คือดูตัวตอกนะพระมีตัวตอกนะพระหล่อโบราณเราก็ต้องพิจารณาการปั้นหุ่นเทียนนะการประกบแบบ นะการต่อชนวน นะครับ แล้วก็ดูธรรมชาตินะของ พระหล่อโบราณอย่างเช่นในส่วนของเม็ดเดือดไฟนะไอ้เส้น สลากนะถ้ามีการตกแบบองค์ไหนแล้วก็จะมีในส่วนของเส้นสลากนะครับก็เป็นแตกเหมือนลักษณะคล้ายๆรากไม้ ก็เอามาฝากกันนะครับคิดว่าคงมีประโยชน์นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะสำหรับทางช่องนะก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณครับ